แต่ที่น่ากลัวก็คือพลังกำปั้นเนี่ยครับ แหมพวกบราซิเลียนนี่กำปั้นอันตรายครับ
ต้องระวังดีๆครับ
ยอดแสนชัยเองเนี่ยตั้งแต่ต่อยมาก็ไม่เคยโดนน็อกนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้น น้ำอดน้ำทนนี่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
โอ้ระวังครับมาแล้วครับหมัด ต้องบล็อกดีๆต้องกันดีๆครับ อย่างไงครับ
จะมาเป็นม้าย่องกระโดดเข่าลอยไม่ถึงครับ โอ้ยนี่กระโดดซูเปอร์แมนพันก็ยังไม่ถึงเข่าลอยก็ติดบล็อกครับ โอ้หลากหลายครับอิตาโล
แต่ต้องระวังตัวดีๆนะครับ
ยอดแสนชัยยังนิ่งอยู่ครับ
หมัดขวามา
<laughs> ยังยิ้มอยู่ครับยอดแสนชัย
ก็ถือว่าอารมณ์ดีเลยครับ
ดูครับดูแกตั้งการ์ดนิ่งๆเลยครับ ก็ยังหาทิศหาทางจับทิศทางคู่ต่อสู้อยู่แล้วครับ
โอ้โหแข้งขวาดีครับ
โอ้ยระวังโดนหมัดอัปเปอร์คัตครับแม่ยอดแสนชัย
ยังไงครับ
หมัด 1-2 ไม่โดนครับติดบล็อกครับติดหมดครับ เตะครับ แหมโดนปลายครับ
แม่เหวี่ยงมาแต่ละทีนี่เสียววาบเลยครับ ในฐานะกองเชียร์โอ้โห
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีมึนครับมีเซ
โอ้ โอ้ ก้านคอเต็มๆครับ
ใส่เล็กๆพอน่ารักแล้วครับ
โอ
อิตาโล้
เห็นแล้วครับยอดแสนชัยครับจ้องเลย โอ้ฟื้นหรือยังครับอิตาโลน่าจะฟื้นแล้วล่ะครับ โอ้เกือบวูบครับ
เกือบหลับแต่ว่ากลับมาได้ครับอิตาโลครับตอนนี้สติน่าจะเริ่มมาแล้วล่ะครับ หัวแข้งขวาไปเต็มๆแล้วก็โหนไปอีกครับโอ้โห
แต่มันลื่น <laughs> โอ้อันตรายจริงๆครับ แข้งของยอดแสนชัยครับ โอ้หมัด อิตาโลนี่ยังติดบล็อกอยู่ครับ
เผลอแวบเดียวนี่ขึ้นก้านคอฟับเลยนะครับ
น่าจะมามากขึ้นแล้วล่ะครับสำหรับพ่อมีนครับยอดแสนชัยครับ นาคาพลัดถิ่นครับ หนุ่มนครพนมที่มาอยู่สิงห์บุรีครับ
โอ้มาแล้วครับเข่าลอยครับอิตาโล
โอ้
แต่ว่ากลัวซะที่ไหนครับยอดแสนชัย
ก็น่าจะพอจับน้ำหนักอาวุธของอิตาโลฟิตัสได้แล้วล่ะครับยอดแสนชัยครับ
ลูกนี้ครับ back kick ไม่โดน โอ้ยโอ้ยโอ้โหต่อยลำตัวน่ากลัวครับก็ปิดให้ต่อยเลยครับยอดแสนชัยมั่นใจเลยครับ มาอีกแล้ว น่าจะเริ่มจับจังหวะหมัดของอิตาโลได้แล้วล่ะครับ
มาแล้วครับหมัดขวาแข้งขวา โอ้โห หนักๆเลยครับ
หมัดขวาก็ยังวืดวาดวืดวาดครับอิตาโล หวดล่าง บางทีเหนื่อยนะครับแต่ต่อยคู่ต่อสู้แล้วคู่ต่อสู้ไม่ออกอาการครับ อิตาโลตอนนี้ก็น่าจะคิดแบบนั้นเลยครับ
ยอดแสนชัยก็บอกมา
หมัดขวาครับโอ้โห
กอดเลยครับโอ้โหเหวี่ยงกระเด็นเลยครับ
อิตาโลนี่จากเควันมวยไทยยิมนะครับตอนนั้น มาแล้วครับแข้งซ้ายไปปลาย ขยับขาหลอกยังไงครับโอ้โหเจอแข้งซ้ายเตะฝังอีกแล้ว
โอ้แก สปริงข้อเท้าดีครับอิตาโลครับแม่แต่ ยังออกอาวุธไม่แม่นนะครับเอาโดนปลายหมัดของยอดแสนชัยกอดเลยครับ
โอ้บทจะบุกนี่ก็บุกนะครับยอดแสนชัย
ต่อยได้ทั้งสองสไตล์ครับ
โดนผลักล้มลงไปครับ
แหมกรรมการบอกอย่าขัดขาครับ
โอ้โหแข้งขวาเต็มๆอีกแล้ว ระวังครับ โอ้โห้เข่า
โอ ย ใช้ได้เลยครับเข่าจังหวะสักครู่ครับแม่แต่ยอดแสนชัยไม่สะเทือนครับ
ขยับมาเดินมาใกล้ๆครับหมัดขวาไม่โดนครับยอดแสนชัย
แข้งขวาครับ
โอ้โหโดนเต็มๆครับลูกนี้ มาเลยครับแข้งขวาครับ
โอ้ดึงไม่พ้นครับอิตาโลเอาโดนปลายหมัดขวาโดนกระโดดเข่าลอยกะจังหวะดีๆครับ แหมหมัดมวยนี่ไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วครับ
ใช้ความแข็งแกร่งขย่มเข้าหาเลยครับอิตาโล
ก็มั่นใจในสภาพร่างกายอะครับ โอ
โอ้โห
้ แต่แข้งขวายอดแสนชัยนี่เลยครับ
พยายามจะเตะพับนอก
โอ้โห แกเร็วจริงๆครับ โอ
โอ้โห
้ ย
แต่เสียงดังฟังชัดครับแม้ว่าตัวอาจารย์พิจิตรจะบังนะครับ
โอ้แต่เสียงมันมาก่อนครับ <laughs> เสียหลักไปครับ
บล็อกไว้ก่อนครับ
โอ้ยอีกแข้งแล้วครับโอ้โหนิ่งเลยครับ
โอ้โห
<laughs> โอ้ต้องหยุดกึกเลยครับอิตาโรฟิตัส
แขกเราบอกว่าเอวคดเอวอ่อนเลยครับเจอเข้าไป
อีกทีครับ
มาอีกแล้ว
โอ้โหจะสวนด้วยหมัดครับแต่แข้งมันยาวกว่าอ้าวหมุนไม่โดนครับ Spinning back kick ครับ โอ้ยแข้งขวาจะทำงานขึ้นเรื่อยๆแล้วครับยอดแสนชัย
มาอีกเลยครับแข้งขวาครับเตะฝัง เป็นไงครับเข็ดหรือยังครับอิตาโลครับ
ยังครับแม่อิตาโลบอกขออีกครับ
ยังก็จัดไปครับยอดแสนชัย เตะมามันก็โดนไปปลายเท้านะครับอิตาโล
โอ้มันต่างจากน้ำหนักแข้งของยอดแสนชัยอะครับ
โอ้ย
เนี่ยครับ ขึ้นบนอีก โอ้สบายๆเลยครับยอดแสนชัย
โอ้ก็เตะจนเหนื่อยเลยครับยอดแสนชัยครับ เริ่มจะออกมาคุมแล้ว
วงในตีโอ้แม่แกก็แม่เวียงลงไปครับแล้วก็ขัดขาครับ
โอ้เตะไปเหมือนกับเตะผนังปูนเลยครับแข็งแรงจริงๆครับ อิตาโลฟิตัส ก็เตะคูเตะปรามนะครับไม่ให้เข้ามาครับ
โอ้แต่นี้ไม่น่าจะปรามแล้วครับ โอ้แต่สะดุ้งแล้วก็ไม่เป็นปัญหาครับยอดแสนชัยสอโสภิตครับแม่ชนะคะแนนไปได้ครับ โอ้แบบมีเสียวเหมือนกันครับ สนุกครับระทึกใจครับคู่นี้